อ่าวันนี้นะครับก็เจอกันช่วงเช้าๆนะครับ ว่ากันในเรื่องของ คาร์บูเรเตอร์นะครับอ่ามีน้องๆนะครับทักเข้ามานะครับว่าอยากได้คาบูสักลูก เป็นของ N Pro นะครับที่ราคาไม่แรงนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนี่ ปาก ยี่สิบแปด มิลนะครับอ่าเอาไปใส่กันได้เลยนะครับตัวนี้ อ่าเป็นงานธรรมดานะครับไม่ใช่งานแท้นะครับ อ่านะครับก็ สนใจนะครับก็ทักสอบถามได้เลยนะครับ นี่นะฮะ จากยี่ห้อ เอส อาร์ นะครับผม N Pro นะครับอ่าสนใจก็ทักสอบถามเลยนะครับผม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ปาก ยี่สิบแปด มิลงานสวยนะครับตัวนี้ อ่าสนใจนะครับก็ทักสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ